พี่น้องต้นดอกซากุระ สาวไทยใหญ่ขี่จักรยานอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะไปตัดที่นี่ค่ะต้นไม้สวยงามมากเลย อันนี้ บรรยากาศตอนเช้าฝนตกแล้วล่ะ นี่จักรยานขี่จักรยานจะไป อันนี้ค่ะต้นหอมเต็มไปหมดเลยถนนเส้นทางนี้ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ ดี สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ สาวไทยใหญ่จะพามาตัดหญ้าที่บ้านนะคะ เดี๋ยวดอกไม้นี้ออกมานะสาวไทยใหญ่จะมาถ่ายให้ดูนะ นี่ค่ะมันกำลังจู่ๆอยู่เลย เพราะว่าวันนี้บรรยากาศดี อากาศดีมากเลยค่ะพี่น้องค่ะแล้วจะมาพามาตัดหญ้า ที่บ้าน นี่ค่ะต้นไม้สีแดง ดอกกุลสวีเดนค่ะ เรา เดี๋ยวสาวไทยใหญ่จะพาไปตัดหญ้านะจะให้ดูดอกไม้ก่อนเพราะว่า วันนี้บรรยากาศดีมากค่ะ นี่ค่ะพี่น้องดอกไม้สาวไทยใหญ่หน้าบ้าน มันต้นนิดเดียวมันก็ออกดอกแล้วค่ะมันมีเม็ดมันร่วงเมื่อปีที่แล้วนะ2 ปีที่แล้ว น่ารักน่าชัง น่าทนุถนอม เดี๋ยวสาวไทยใหญ่จะพาชมนะคะ อันนี้หน้าบ้านค่ะ อันนี้เป็นกบ ภาษาไทยก็ยินดีต้อนรับแบบนี้ นี่ค่ะ หลอกคุณค่ะหลอกคุณเสียงแคน นี่นะคะ อันนี้เราปีที่แล้วเราไม่ได้ตัดปลายมันทิ้ง อันนี้เป็นดอกโบตันนะคะพี่น้องเดี๋ยวมันโตมาเดี๋ยวสายป่านจะถ่ายให้ดูสาวไทยใหญ่จะถ่ายให้ดูค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูดอก สาวไทยใหญ่ตัดหญ้ายังไม่เสร็จพี่น้อง นี่ค่ะ อันนั้นเป็นดอกสีเหลืองเป็นดอกพันสิงโตเนาะ ดอกสีขาว เป็นดอกอะไรอันนี้เป็นดอก โพสนะคะดอกโพสสีนี้เป็นสีนี้จะเอาเป็นสีส้มค่ะ นี่ค่ะ แล้วอีกอันหนึ่งจะเป็นดอกสี จะเป็นในเป็นสีชมพูนะคะสีชมพูหรือสีแดงไม่รู้ค่ะ โอ้ยแดดส่อง นี่ค่ะตรงนี้สีสวยมากเลย นี่นะคะ แต่ตรงนี้เราไม่ได้ถางหญ้าเนาะ ดอกไม้สีนี้สวย สวยอยู่เห็นไหม นี่ค่ะเจ้าของบ้าน เดี๋ยวเราจะพาไปที่ดอกไม้ตรงนี้นะ อันนี้หลังบ้านค่ะพี่น้อง เมื่อก่อนเป็นสีชมพู อันนี้เป็นสีชมพูเดี๋ยวเราจะตัดหญ้าทิ้งแล้ว เพราะข้างในนี่เป็นสีม่วง ใต้ถุนบ้านนี่ค่ะ เดี๋ยวอันนี้เป็นต้นอะไรก็ไม่รู้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตัด นี่ก็เป็นสีเหลืองนะคะสีสวยมากค่ะ เขาเรียกภาษาที่นี่เขาเรียกว่าโพลินยู โพลินยู อันนี้ก็ใช่พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ นี่เราจะตัดทิ้งหมดเลยเดี๋ยว จะให้ดูดอกไม้อันนี้เป็นสีเหลือง อันนี้เป็นสีเหลืองค่ะ อันนี้เป็นสีเหลืองอันนี้เป็นสีแดงนะคะ นี่เป็นสีแดง ยังไม่บานเลยกำลังตุ่มๆ อันนี้ค่ะสีชมพูจะสวยงาม นี่เป็นสีชมพู นี่ก็เลยเราจะตัดทิ้งหมดเลยเพราะว่า เป็นต้นสวนของเรา แต่ข้างบ้านนั้นดอกไม้เขาสวยงามมากเลย เห็นไหม อันนี้ก็เป็น กระเทียมป่าค่ะพี่น้อง กระเทียมป่าที่เราไปซื้อมาปลูกนะคะ นี่ค่ะต้นมันออกเยอะมากเลยค่ะนะ ต้นเล็กต้นน้อยเต็มไปหมดเลยเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ เดี๋ยวสาวไทยใหญ่ขอตัดหญ้าก่อนนะคะ พี่น้องเพื่อนๆเราก็ตัดหญ้าเสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปกินข้าวเที่ยงก่อน ชั่วโมงหนึ่งตัดหญ้า เห็นไหมคะสวยงามแล้วก็ตอนนี้ โอ้มีแมวด้วยแมว นี่ค่ะ ตัดหญ้าก็สวยงามอลังการหน่อย ผักเรายังไม่ออกเลยพี่น้องเพื่อนๆเฮ้ยมีแมวมาด้วย อันนี้บ้านพักร้อนเรา นี่ค่ะ เราไปกินข้าวเที่ยงก่อนนะคะเดี๋ยววันไหนว่างๆจะปลูกผักให้ดูนะคะ นี่ค่ะเพื่อนบ้านเราหายเงียบไปหมดเลย เสร็จแล้วค่ะบ้านเรา